น้องสาวมันก็มีรถเมล์ผ่านมาเนี่ยฮะตัวนี้มีเนาะ มันอ๋อมันจะจะกะทีจังต่อรอบหนึ่งนะ อ๋อ อ๋อโดยโดยเข้าใจเด้อ วันนี้มาลองนั่งรถเมล์ ทดลองไซที่นครหลวงเวียงจันทน์พี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศว่าจะเป็นไดนะ อันนี้เป็นจุดรอสถานีอยู่ตรงกลางถนนเลยครับพี่น้อง ว้าวตื่นเต้นพี่น้อง ลองนั่งเบิ่งครับรถเมล์ที่เวียงจันทน์ครับเพิ่นทดลองใช้ในช่วงงานบุญธาตุหลวงเวียงจันทน์นี่นี่ ไปธาตุหลวง เนาะอันนี้ไปฮอดใส่ก็อันนี้ อ๋อธาตุหลวงเนาะ ขึ้นฟรีบ่นี่ อ๋อทดลองใช้ฟรีเนาะ ปลาฟรีสุดสายเลยพี่น้อง แล่นเลนกลางเลยครับพี่น้องครับตอนนี้ฮะ คักขนาด ไม่แก้กล่องเลยรถคันนี้ ช่วงทดลองไซส์เพื่อให้นั่งฟรี ตามจุดต่างๆมาที่งานบุญธาตุหลวงเวียงจันทน์พี่น้องครับเบิ่งผู้โดยสารกันสะดวกสบายนั่งไปงานบุญฟรีเลยช่วงนี้ครับพี่น้องเอ้ยคักขนาดเลย ว่ารถรถติดเสียเนาะ <laughs> มันมีรถข้างนอกมาขวางข้างหน้าเนาะมันเลยติดนะนะพี่น้องปกติไอ้เลนรถเมล์นี่เพิ่นจะมารถไอ้โดยสารรถส่วนตัวเข้ามาใช้งานรวมเลยพี่น้องเอ้ย โดย นี่คือบรรยากาศครับพี่น้อง น้องสาวเป็นในความรู้สึกกันนะ <laughs> เย็นเนาะรถใหม่เนาะคักขนาด แม่ตู้เป็นไดแม่ตู้คักบ่ คักเนาะ <laughs> โดย โดย นี่คือบรรยากาศรถเมล์ ใหม่ล่าสุดเลยครับใหม่ใจกองเลยที่เวียงจันทน์ทดลองไซส์ครับนั่งไปเที่ยวงานบุญท่านหลวงเวียงจันทน์พี่น้อง
คักหลายเด้อคักหลาย
คักเนาะ
คักคักคัก ขี่ครั้งแรกเลยนี่
รถติดเนาะ รถติดเสยแม่พี่น้อง เมื่อกี้คนยางมาเกือบครึ่งชั่วโมงเนี่ยมาท่าขึ้นนี่ฮะ จากบนพักนะพักอยู่หลังวัดนี่ คุณเลยสกายไล่ฮะนะ
สกายไลน์
แม่น
ไก่แท้สกายไลน์
อยากลองนั่งอีกแล้วเราจะนั่งอยากลองขี่เบิ่งเห็นแล้ว
ย่างเข้าบุญนั้นยังใกล้ก่อน
<laughs>
จังอยากลองเบิ่งเนาะ
อยากลองอยากลอง
ลองลองดูว่าสถานีอยู่
เบิ่งพี่น้องครับตอนนี้ฮะ รถติดข้างหน้าเพราะว่ามันมีรถโซนตัวกับรถโดยสารข้างนอกมาขี่แทรกเลนไอ้ทางแล่นรถเมล์นะ
ฮัลโหล
รถติดขนาดเลย แถวนี้เป็นวงเวียนครับพี่น้อง คนหลายขนาดเลยมื้อนี้ฮะ บรรยากาศครับงานบุญประเพณีชาวลาวที่นครหลวงเวียงจันทน์ครับ มื้อนี้เป็นมื้อ แห่ปราสาทเพิงมื้อนี้ หลังจากที่แห่ปราสาทเพิงแล้วผมก็ลอง รอเวลาห้าโมงแลงมาขึ้นรถเที่ยวแรก เพราะว่าเพิ่นจะให้ทดลองใช้ช่วงเวลาห้าโมงแลงเป็นต้นไปนะ มื้อนี้เป็นมื้อคนหลายมื้อนี้ฮะ ของกินอาหารก็หลายพี่น้องครับพวกปิ้งไก่ข้าวหลาม อาหารแซ่บขายในงานบุญธาตุหลวงครับ ปิ้งไส้กรอกไส้อั่วพี่น้องเมื่อกี้ฮะนะ พอแล้วเด้องานบุญธาตุหลวงเวียงจันทน์พอแล้ว นี่ลานนาวัดอันนี้ฮะ มาเบิ่งโซนทางนี้กันครับพี่น้องครั้งแรกเลยมาทางนี้ โอ้พี่น้องมีบรรยากาศครับมีทางชิงช้าสวรรค์เครื่องเล่นมหาสนุกของเด็กน้อย ในซอยนี้นะ งานบุญลาวครับ ปิ้งไก่ลูกชิ้นฮอทดอกเพียบเลยพี่น้องคักขนาดบรรยากาศครับ คนกระหลายมานี่พี่น้องแน่นเลยมันเลยมานี่นะ จะเป็นสตรีทฟู้ดอาหารพื้นบ้านครับ ส่วนหลายทุกร้านค้าจะขายข้าวหลามครับปิ้งไก่แล้วก็มีต้มไก่บ้านเมนูหลักเลยในงานบุญครับพี่น้อง สามตัวแสนกีบ นี่พี่น้องครับบรรยากาศครับโคตรแน่นเลยบอลนี้ฮะ จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจกระเป๋าตรวจ ทุกอย่างเลยป้องกัน เหตุร้ายเหตุ บดีนะครับพี่น้องผู้หญิงผู้ชายมีทางย่างเข้าแบ่งอย่างชัดเจนเลย โอเคเอาเลยจัดการเลย บรรยากาศคักพี่น้องข้างหน้าฮะนะ ของกินหลายขนาดเลย คำว่าพาลูกพาหลานมาต้องมาทางโซนนี้เครื่องเล่นมันหลาย ข้าวจี่ครับลูกชิ้น ป๊อปคอร์น ป้าพี่น้อง คนหลายขนาดเลยตอนนี้ฮะ
ส่งเสือตัวนึงสองพันเด้อเด้อเด้อ เด้อเด้อเด้อส่งเสือตัวนึง
สุดเลยมันนี่พี่น้องเลย
เด้อเด้อ
คนหลายจากซี่ย่างมาสุดซอยคักๆพี่น้อง เป็นงานแสดงสินค้าพื้นเมือง ผ้าสิ้น แล้วก็พวก เสื้อแฟชั่นก็มีครับแถวโซนนี้นะ ร้านข้างหน้านี่กว้างพี่น้องย่างไก่เติมไม่ถึงกิโลนะ ว่าอย่าว่าทางย่างเข้าไปโอปธาตุครับเสื้อผ้า ตัวละสามพันกีบ ของนี่นะครับ สิบห้าพันสามพันกีบเสื้อผ้าขาถือขนาดเลย
เสื้อกีฬา ห้าพันกีบเด้อเป็นชุดชุดหนึ่งสาม
เสื้อแฟชั่นเสื้อวัยรุ่นครับ กางเกง สามสิบพันกีบสามสิบห้าพัน ประมาณห้าสิบหกสิบบาทประมาณนี้ราคา
เลเดอร์เลเดอร์ตัวหนึ่งสามห้าพัน
เริ่มขายเลยแล้วพี่น้อง สินค้าเริ่มขายเลยแล้วรีบแต่มือแรกความสุดท้าย ของกันนะ
ยังเข้ามาจับจองกันได้เรื่อยๆเด้อสำหรับหมอนของของพวกเราซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเด้อลูกค้าเด้อมีผ้าคุณหนูสิว่าไว้ซับน้ำดีๆไว้ใส่กันละบ่มีหมอนไว้ใส่กันละบ่เนาะ หมอนของพวกเราก็คือข้อดีคือหนึ่งยังบ่พอวันนี้พวกเรายังมีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งให้ลูกค้ากันไปเลย
ทางย่างไปนาวัดพี่น้อง
มื้อนี้กับมื้ออื่นนะเด้อที่ลูกค้าจะได้โปรโมชั่นนี้ลูกค้าหยิบเข้ามาจับจองกันได้เลยคือใครที่ย่างไก่ไปไก่มาแล้วเนาะรู้สึกว่าโอ๊ยกำลังจะออกเมืองแบบนี้ลูกค้าก็ซื้อหมอนติดมือไปนั้นเลย เพราะว่าโดนๆเดี๋ยวหนึ่งพวกเราจะมาเห็นโปรโมชั่นแบบนี้ให้ลูกค้า ปกติจะบ่ได้ราคา
งานแสดงสินค้าหลายขนาดเลย อันนี้รถครับพี่น้อง รถหลายยี่ห้อเลยมาโชว์ภายในงานเนี่ยนะ มีแต่คันงามๆพี่น้องส่วนใหญ่จะเป็นรถไฟฟ้า อันนี้เป็นรถแคมป์พี่น้องครับคักขนาดเลยแต่งมาให้ พร้อมลุยครับพี่น้องวันนี้นะ พอปาดว่ามาเที่ยวงานมอเตอร์โชว์ครับวันนี้ รถยนต์มาทุกค่ายทุกยี่ห้อเลยฟอร์ดก็มา ผมมาแต่รถไถ โอ้พี่น้องคนนี้ยังงามกว่าข้างหน้าฮะ มันมีโคมพร้อมสวยบนนี้ขับงามเลยแล้วก็คนบนนี้แน่นพี่น้องคือกัน ข้างหน้าบรรยากาศฮะ เป็นอีกจุดที่มีคนมาหลายพี่น้องจุดนี้นะครับ ป้าคนเนี่ยเป็นแสนเป็นล้านคนเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวย่างไปส้มอาหารที่ขาย ในงานมีอย่างเนี้ยเนาะนี่ยำร้านนี้ครับพี่น้อง มียำ ตีนไก่ข้าวผัด แล้วก็มีมักกะโรนีครับพี่น้องขายเส้นพร้อมมี ขายหลายอย่างเลยอันนี้ลูกชิ้นร้านนี้ครับ อันนี้ร้านขาย หมูเด้งครับร้านนี้ครับพี่น้อง ส่วนร้านนั้นลูกค้าแห้งหลายครับพี่น้องเป็นร้านดังใน TikTok เอามาขายในงานเนี่ยคนแห้งล้นแหละพี่น้องเอ้ย คนลูกค้าจอบมาซื้ออยู่แล้ว บึ้งครับพี่น้อง สุดๆเลยคนมาต่อคิวซื้อร้านนี้นะนี่ หลายขนาดเลยพี่น้อง นี่คือคนมาต่อคิวซื้อร้านนี้พี่น้องเฮงเฮงโมจิร้านดังใน TikTok นี่คือบรรยากาศ ที่งาน นมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทน์พี่น้องครับเมื่อกี้ผม ลองนั่งรถเมล์ ด่วนมาครับเป็นรถเมล์ทดลองไซส์ในช่วงงานเมื่อกี้ให้นั่งฟรีได้เมื่อกี้ฮะ แต่ก็ยังบ่ลงโตอยู่ดอกเพราะว่ามันมีรถส่วนโตหรือว่ารถคันอื่นๆนะมาขี่แทรกเลนเฉพาะรถเมล์เลี่ยนนะนะพี่น้องเลยให้รถเมล์ติดจราจรไปนำเมื่อกี้ฮะนะ
ลูกค้าท่านใดที่ว่ายังอยากได้สินค้าแบบคุณภาพ สินค้าดีราคาถูกเนาะอย่าลืมว่าอยู่ที่บูธยูนิเซฟของพวกเรามีให้บริการเด้อ และพิเศษไปกว่านั้นสำหรับลูกค้า
บรรยากาศม่วนสุดซอยเลย ว่าจะเป็นงานแสดงสินค้าและกับมอเตอร์โชว์ภายในงานครับพี่น้องครับ ใครแต่ละนวัดมันกว้างพี่น้องครับจัดงานได้สบายเลยงานอย่างสิ่งนะ เป็นงานบุญใจสุดในประเทศลาวครับงานบุญท่านหลวงเวียงจันทน์ บรรยากาศครับพี่น้องคักขนาด มาปีนี้ มันบ่ฮ้อนพี่น้องอากาศกำลังหนาวเลยตอนนี้ฮะ ลมหนาวมาแล้ว รอเที่ยวงานบุญนี่มันบ่เมื่อยบ่เพลียปานใด ถือว่ามันเมื่อเงินหลายของกินมันแซ่บพี่น้อง เมื่อวานเมื่อก่อนก็นั่งกินปิ้งไก่ต้มไก่อยู่ร้านทางบ้านทรงเราเมื่อหลายเติบพี่น้อง ติดลมนั่งไปเรื่อยๆนะ กินแซ่บรอเที่ยวงานม่วน โอ้คนหลายแห่งครับพี่น้อง ร้านขาย ลูกชิ้นแซบน้ำจิ้มลูกเกด ข้างหน้านะ ตรงล่างนี่สังเกตเบิ่งว่าปีนี้ฮะเพิ่นจัดรูปแบบใหม่เด้ เฮ็ดให้ลานมันโล่งๆกว้างๆ ก็เลยคิดให้คนนี่ย่างง่ายปกติแต่ละปีจุดนี้จะเป็นจุด ขายสินค้า เต็มเลยปีก่อนๆนะพี่น้องครับปีนี้เพิ่นจัดงานคักเฮ็ดให้มันโล่งมันจังบ่แน่นแออัดนะครับพี่น้อง
ประมาณสองก้อนสิบห้าพันกีบย้ำมาสองก้อนสิบห้าพันกีบ
ส่วนเวทีกลางฮะ
สองก้อน
อยู่ทางพูนครับไกลๆเลยครับ
ก้อนเนาะ
ทางตะเวนตกพูครับ
ก็แถมให้
เวทีกลางนะ
หนึ่งแพ็คเขาก็แถมให้อีกหนึ่งแพ็คเนา
มาทางนี้คนกลับบางๆแล้วเพราะว่าส่วนหลายไก่ไปย่างทางจุดที่มีอาหารหลายๆครับเครื่องเล่นหลายๆนะ
เสิร์ฟเป็น
เป็นร้านขายพวกผ้าพื้นเมืองทางนี้ครับพี่น้องจากเมืองต่างๆแขวงต่างๆมาขายอยู่วันนี้
สิบพันบ่ฮู้จะเอาไปจ่ายอย่างมาทางด้านนี้ได้เลยสองหนึ่งห้าพันกีบสิบพันกีบอยากได้แบบไหนสลับปี้สติกสีเหลืองเจ้าเอาจังเซนย้ายหกหกห้าสิบพันหกหกห้าสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งบอก
พวกกระติบข้าวกระต้า เครื่องจักสานขายอยู่บนนี้พี่น้องภายในงานนะ เป็นสินค้ามาทั่วลาวเลยทั้งลาวเหนือลาวกลางลาวใต้กระติบข้าวงามพี่น้อง ของสินค้าเมืองลาวนะ อันนี้เป็นร้านขายกระต้ากระ กระต้ากระเป๋า งามพี่น้องงามขนาดเลยสินค้าเพิ่น เอาครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศครับพี่น้องภายในงานบุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับ ร้านขายยาหักไม้อันนี้สมุนไพร คนหลายพี่น้องครับจุดนี้ฮะ อู้พี่น้องมีจอมยุทธมาเที่ยวงานพร้อมนี่ครับ จอมยุทธมาเที่ยวงานบุญธาตุหลวงเวียงจันทน์ไหม มาแต่เกาหลีบ่เนาะ เจอกันโอกาสหน้าเด้อบุญธาตุหลวงเวียงจันทน์บ๊ายบายไปแล้วครับ